คือเรามาถึงแล้ว สั่งไปเมื่อกี้ แล้วเราก็ต้องรอรับที่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายแยกแล้วกันเออ ดีทุกคนนะครับ วันนี้ปอนก็จะพาทุกคนไปซื้อพิซซ่ากัน จากวันแรกที่เราไปซื้อแฮมเบอร์เกอร์ใช่ปะแล้ววันนี้เราก็จะไปซื้อพิซซ่า แต่เราไม่ได้เข้าไปในร้านอะไรทั้งสิ้น คือเราจะ safe กว่าที่เคย รอแป๊บหนึ่งดูมืดเนาะอย่าอยู่บ้านมันไม่มีอะไรทำจริงๆนะทุกคน คือแบบโคตรเบื่อเลย ไปชมกันเลยเพื่อนๆ Peace.
Seventy-two hours, goddamn, I feel amazing. Damn, I'm in the matrix. My mind is living on cloud nine, and this nine is never on vacation. Start up that Maserati.
วันนี้ปอนก็อยู่บนรถแล้ว เตรียมตัวรอไปอย่างเดียวเลย หลังจากที่ปอนไปซื้อพิซซ่าเนี่ย ปอนก็จะมากินรีวิวให้ทุกคนดูด้วยว่ามันจะอร่อยเหมือนที่ไทยหรือเปล่า พิซซ่าในดวงใจที่นี่ก็คือชีสนะทุกคน คือปอนชอบชีสมาก และทุกคนมันอร่อยนะ แต่ let's try again.
A few moments later.
คือระหว่างทางเนี่ย My Step Dad ของเราเนี่ย decide ที่จะไปซื้อไก่ที่ห้างเนี้ยทุกคนห้างเนี้ย insert ภาพ เออ นั่นแหละ ตามที่ดูกันในภาพ สถานการณ์คนอยู่ที่นี่นะ ที่มาซื้อของปกติเอ่อพวกเขาก็จะ safety กันมากเลยนะ คนบางคนอ่ะปอนเห็นเมื่อกี้เขาใส่หน้ากากอนามัย บางคนนี่แบบ safety มากคือใส่ถุงมือมาด้วยอ่ะทุกคน มันก็เป็นอะไรที่น่าชื่นชมของเขานะ คนก็ไม่ค่อยเยอะนะทุกคนดูจากรถ และในตอนนี้คือมันเข้าจะ summer แล้วก็ร้อนมากเหมือนกันถามว่าที่ไทยกับที่เนี่ยที่ไหนร้อนกว่ากัน ไม่แพ้กันเลยที่เนี่ยอุกอังเอ้าอยู่เนาะอุกอังเอ้าเคยพูดกันไปแล้วนะอุกอังเอ้าตอนนี้ก็รอวนไปเรื่อยๆรอให้ My Step Dad เนี่ยกลับมาก่อน แล้วเราก็จะเดินทางไปซื้อพิซซ่าต่อเอาจริงๆมันอยู่ใกล้กันมากเลยนะร้านเนี่ยร้านเนี่ย นี่คือตอนที่เราอยู่ในรถนะทุกคนเนี่ยร้านพิซซ่าอยู่ตรงเนี้ยซูมเข้าไปซูมเข้าไปอยู่ตรงนี้แหละเนี่ยเห็นแต่เฉียงๆอ่ะ เราก็แค่ได้แค่รอ รอต่อไปเรื่อยๆ ไม่ได้ลงไปไหนนะทุกคน เรา safety มากวันนี้คือเราไม่ไปไหนเลย อยู่บนรถอย่างเดียว บางคนเขาก็ไม่ป้องกันตัวเองนะทุกคน แต่บางคนเขาป้องกัน ส่วนมากอะตามที่เห็นจริงๆนะ คือแบบคนเอเชียจะใส่หน้ากากอนามัยเยอะกว่าคนที่อยู่ที่นี่ เราต้องรู้จักป้องกันตัวนะทุกคน จะออกไปไหนอะสถานการณ์แบบนี้มันไม่ได้เหมือนกับที่ยังไวรัสยังไม่ spread อะทุกคน รัฐบาลที่นี่ก็ดีนะ แนะนำให้ทุกคนยาฆ่าเชื้อเนี่ยนะบ้าหรือเปล่า เอาลุงไปอยู่ด้วยป่ะถามจริงเหอะฮะเอาลุงไปด้วยไหมเอาลุงที่ประเทศผมไปด้วยได้ไหมในระหว่างรอนี่เราก็จะไม่มีอะไรทำเลย นอกจากนั่งรับลมเนี่ย ถ้างั้นก็ตัดไปตอนที่แบบตอนเราไปซื้อพิซซ่าแล้วกันตัดไปตอนนั้นเลยโอเคป่ะ โอเคปึ๊บ
A few moments later.
คือเรามาถึงแล้ว แกสั่งไปเมื่อกี้แล้วเราก็ต้องรอรับที่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายแยกแล้วกันเออ Finally ทุกคน เราได้มาแล้วเว้ย วันนี้เราก็จะมารีวิวร้านเนี้ยทุกคน คือกลิ่นพิซซ่าแบบตีเขาดังปั๊บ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 เลยทุกคนคือแบบหิวมาก คือเราหิวทุกคนรอวนไปใกล้ถึงบ้านแล้วเว้ย ตัดไปตอนถึงบ้านแล้วกัน
A few moments later.
ถึงบ้านแล้วนะครับทุกคน เราก็จะเข้าไปในบ้านแล้วก็ไปรีวิวกัน เอาละครับทุกคนโอ้ หล่นไปเลยจ้า แล้ว step ของปอนนี่คือ กินก่อนรีวิว ทุกคน กินก่อนรีวิว เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะ มันเยอะมากเลยอีกถาดหนึ่งอะทุกคน อร่อยนะ ข้างบนก็จะมี โฟกัสสิโฟกัสสิลูก ชีสผงแล้วก็ พริกอะเป็นพริก เป็นพริกปกตินี่แหละ พริกผงเหมือนกัน ชีสพิซซ่านี่คือ is the best สุดยอดมาก เดี๋ยวปอนต้องขอตัวไปกินก่อนนะอีกเดี๋ยวอีกหนึ่งถาดทุกคน แล้วค่อยมารีวิวทีหลัง ถือ step ว่ากินก่อนรีวิว
A few moments later.
เอาล่ะ หลังจากกินเสร็จปอนก็จะมารีวิวว่ามันรสชาติเป็นยังไง เอาจริง ๆ มันอร่อยนะ อร่อยมาก รสชีสอ่ะจะเป็นรสที่แบบอร่อยเปปเปอโรนีก็อร่อย แต่เราก็เคยกินอะเนาะแต่มันเราไม่ชอบเนื้อบนพิซซ่าทุกคนมันดูแบบยังไงไม่รู้ แต่ก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบหรือเปล่าพิซซ่าฮัทที่ไทยขอบมันจะมีชีสด้วยใช่ไหมจะเป็นเยิ้มๆอะแต่เนี้ยมันไม่มีชีสตรงขอบเว้ยมันมีชีสตรงกลางอย่างเดียวเว้ยปอนคิดว่าพิซซ่าที่ the best ที่สุดคือพิซซ่าฮัทในความคิดเรานะพิซซ่าฮัทที่ไทยอะที่เรา used to eat before นั่นแหละคือ the best แล้ว อันเนี้ยถือว่าเป็นขั้นรอง แต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่นะทุกคน มันก็ถือว่ารสชาติใช้ได้เลยแหละ แต่ว่า มันก็สู้พิซซ่าฮัทที่ไทยไม่ได้ เขาดีไซน์ให้มันมีขอบนูนใช่ไหม แล้วมันจะมีชีสอยู่ข้างใน
บีออกมา ฉีกออกมาปุ๊บชีสเยิ้มเลย
คือปอมเป็นคนที่ชอบชีสมาก แต่เราก็ไม่กินเยอะ แต่เราก็ชอบที่จะกินนึกออกไหมเออ ใครที่ยังไม่กด subscribe นะทุกคน อย่าลืมกด subscribe นะ แล้วก็กดไลค์ให้คลิปปอนด้วย please subscribe my channel and then don't forget to like my video this video ยังไม่อยากลาเพื่อนๆไปเลยอะแต่ก็ต้องไปรอทุกคน ดูแลตัวเองดีๆนะ แล้วก็รักษาสุขภาพร่างกาย เวลาออกไปไหนอย่าลืมใส่แมส เพราะช่วงเวลานี้มันอันตรายมากทุกคน รักษาตัวเอง ไปละเด้อ บ๊ายบาย ไปแล้วนะ อย่าลืมกด subscribe นะ บ๊ายบาย